พี่จะรอรอรอสัญญาจากใจลูกผู้ชายสาวอื่นฉันจะ
แม่นางจำปีแม่สาวิวัน
ไม่มอง
3 2 1
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมครูหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มีถ้าคนนะขอเพลงเข้ามาตอนนี้ขอมาหลายหลายรอบแล้วนะแต่ครูหนึ่งข้ามไปข้ามมาไม่ได้ reaction สักทีหนึ่งวันนั้นก็อยาก reaction เพลงนี้แล้วนะ แล้วก็เผอิญมันง่วงมันอะไรต่างๆก็เลยแบบแบตจะหมดด้วย มันก็ข้ามไปสักทีตอนนี้ครูหนึ่งมา reaction แล้วนะครับ เพลงนี้นะชื่อว่าเพลงสองกายหนึ่งใจนะครับคนหนึ่งยังไม่เคย reaction นะครับ ก็ออกมาเมื่ออะไรเดือนก่อนเหรอ ใช่ไหมนะครับ ออกมาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวลองฟังดูแล้วกันนะครับนะในช่อง Pro Set Z เหรอนะครับเรียกผิดขอโทษด้วยแล้วกันนะครับต้องออกตัวกันนี้บางครั้งเรียกผิดนะกลัวโดนแซวกลัวโดนแซว <laughs> นะครับโอเค เราไป reaction เพลงนี้เลยและกันสองกายหนึ่งใจนะครับ featuring กับ STS 73 ด้วยนะโอ้สเตปเปอร์คนดังนะในประเทศลาวในตอนนี้เลย เพลงไหนก็หลักล้านนะดังมากๆ คนหนึ่ง reaction เพลงของ STS 73 นะรับรองคนดูเยอะมากนะเยอะมากจริงๆนะครับ พร้อมเราไปฟัง MV นี้จะน่ารักขนาดไหนจะเป็นยังไงจะร้องดีขนาดไหนรอไปฟังดูสองกายหนึ่งใจ พร้อมไปฟังกันครับ ไปเป็นนักเรียนเหรอ ความรักนักเรียนนี่เหรอ เหมือนเราย้อนวัยไปด้วย เราจินตนาการไปด้วยนะครับ เหมือนถ้าเราเป็นนักเรียนอะดูโทรศัพท์น่ารัก
ตั้งแต่ที่เจอ
มุมน่ารัก
ใจมันสั่นเธอทำฉันหวั่นดวงใจ มันกินไม่ได้แถมนอนไม่หลับกระสายกระซับนอหัวใจ เอารูปเธอตั้งบนโทรศัพท์เปิดดูก็หลับตานอนเหมือนมีมนตาสะกดลงมาในโลกท้องฟ้าจำลอง
อ๋อมองผู้หญิงคนนี้ด้วย มองโทรศัพท์ โอ้ยหอมแก้มจูบด้วยโอ้โห
พี่เป็นคนธรรมดาบ่มีภัยสนนอแม่น้องหน้ามนก็บ่หันมองต่อยเมฆบนฟ้าผ่านไปกี่ฝนต่อยนางม้วนหนึ่งจบไปกี่ตอน
เอามาพอดี รีบลบรีบออกเลย
ให้จำเอาไว้ว่าพี่จะรอพี่จะรอรอรอสัญญาจากใจลูกผู้ชายสาวอื่นฉันจะ
เฮ้ย เหมือนเราย้อนวัยไปด้วย นี่น่ารักน่ารัก เพื่อนแซว
ไม่มองทำใจพี่ลงละเมอมันพำมันเพ้อในทุกวัน ฉันไม่เคยพบเคยเจอแม่สวยดังเขาและหิมาลัน
เฮ้ยน่ารักน่ารัก
อยากขอให้เธอช่วยฟังในเสียงที่ดังมาจากใจ
อันนี้น่าจะประกอบละครหรือเปล่าเนี่ย
ฉันยอมเธอได้หมดทุกอย่างก็แค่ตัวเธอนั้นอย่าจากไป
ทำไมเหมือนละครเลย
หน้าตาไม่ได้ล่อค่อนข้างดีทรัพย์สินเงินทองก็เลยไม่ค่อยมีมีแค่ใจดวงน้อยโปรดเธอรับไปไม่ต้องสวยหล่นฟ้าขอแค่เข้าใจฟ้าส่งมาให้เธอได้เกิดมาคู่กับฉันเทพเทวดาท่านกำหนดมาอย่างนั้นเธอไม่ต้องกลัวอันตรายหรือสิ่งใดฉันจะคอยปกป้องเธอถึงแม้ตัวฉันต้องตายตั้งแต่ที่เจอใจมันสั่นเธอทำฉันหวั่นดวงใจมันกินไม่ได้แถมนอนไม่หลับกาสายกาซับนอหัวใจ
เอา เอามีแฟนแล้ว เพื่อนหรือเปล่า อุ้ย หงุดหงิดเว้ย โอ้ยดูเศร้า โอ้ยเจอเธอกินไม่ได้นอนไม่หลับเลย
เอารูปเธอตั้งบนโทรศัพท์เปิดดูก็หลับตา
รูปตั้งโทรศัพท์เลยนะเนี่ย
นอนเหมือนมีมนตาสะกดลงมาในโลกท้องฟ้าจำลองพี่เป็นคนธรรมดาบ่มีไผสนน้องแม่น้องหน้ามนก็บ่หันมองต่อยเมฆบนฟ้าผ่านไปกี่ฝนต่อยนางม้วนหนึ่งจบไปกี่ตอนให้จำเอาไว้ว่าพี่จะรอพี่จะรอรอรอสัญญาจากใจลูกผู้ชายสาวอื่นฉันจะ
ฮะ อันนี้ก็อีกคนหนึ่ง อุ้ยเสน่ห์แรงนะเนี่ย
แม่นางจำปีแม่สาวิวันอย่าไปเป็น
ไม่มอง
นี่ STS 73
ของไผเป็นของอายละกันจะมีเจ้าคนเดียวมีเพียงนางเท่านั้นจะอยู่ด้วยกันไปแบบนี้จนว่าตายสู่ชีวันคำว่าไฟที่ว่าฮ้อนยังมีน้ำเป็นศัตรูถึงหนทางจะยาวไกลแต่ชีวิตก็ต้องสู้ดวงจันทร์อยู่ถึงฟ้ายังมีดาวเคียงข้างอยู่แต่ว่าอายบ่มีไผอยากได้เจ้ามาเป็นคู่อยากเป็นคนเดียวและสุดท้ายในทุกคืนขอเป็นคนแรกในทุกเช้าในยามตื่นจะเป็นคนที่สดใสที่บ่คือกับคนอื่นถ้าได้หักกับคนใครจะบ่มีแพ้มาลื่นลงหักแต่แรกเจอยังละเมอมาตลอดอยากได้เจ้าเคียงข้างกายเคียงข้างใจเคียงข้างปอดบรรยากาศอยู่เทียงนามันบ่คือกับรีสอร์ทก็ให้เจ้าพิจารณาน้องแก้วตาสนใจบ่
โอ้ให้ตุ๊กตา ไม่เอา เอ้ยไม่ชอบไม่ชอบ เฮ้ยยิ้มเลย รีบบอกเพื่อนเลย
ตั้งแต่ที่เจอใจมันสั่นเธอทำฉันหวั่นดวงใจมันกินไม่ได้แถมนอนไม่หลับกาสายกาซับนอหัวใจเอารูปเธอตั้งบนโทรศัพท์เปิดดูก็หลับตานอนเหมือนมีมนตาสะกดลงมาในโลกท้องฟ้าจำลองพี่เป็นคนธรรมดาบ่มีไผสนน้องแม่น้องหน้ามนก็บ่หันมองต่อยเมฆบนฟ้าผ่านไปกี่ฝนต่อยนางม้วนหนึ่งจบไปกี่ตอนให้จำเอาไว้ว่าพี่จะรอพี่จะรอรอรอสัญญาจากใจลูกผู้ชายสาวอื่นฉันจะไม่มอง
เขามีแฟนแล้ว เฮ้เพื่อนบอกรีบไปเลย เฮ้ย แต่มุมนี้น่ารักมาก ใช่ ไม่มอง อุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ย เหมือนวัยรุ่นตอนนั้นเลย โอ้ย happy ด้วยโอ้ยิ้มจะคิ้วจะคิ้ว หนุ่ยเพื่อนก็ดีใจด้วย อุ้ยน่ารักอ่ะทุกคน
อื่นฉันจะ
แม่นางจำปีแม่สาวิวันอย่า
ไม่มอง
เหมือนเราย้อนวัยไปด้วยจริงๆโอ้โห
ไปเป็นของไผเป็นของอายละกันจะมีเจ้าคนเดียวมีเพียงนางเท่านั้นจะอยู่ด้วยกันไปแบบนี้จนว่าตายสู่ชีวันคำว่าไฟที่ว่าฮ้อนยังมีน้ำเป็นศัตรูถึงหนทางจะยาวไกลแต่ชีวิต
สุดยอดสุดยอด เพลงนี้นะคือ เพลงนี้ถือว่า สุดๆเลยนะครับ ดีมากๆ MV ก็ดีมากๆ น่ารักมากๆ คุณหนึ่งชื่นชมเลย เอาเด็กมาแสดงเนี่ย มันได้ถึงเราได้ย้อนวัยนะ เราเคยนะ เราเคยอ่ะ ทุกคนคงต้องเคยอ่ะนะ ต้องเห็นผู้หญิงที่เราชอบอ่ะ แล้วก็เรามีรูปแล้วก็ตั้งเป็นโปรไฟล์เลยนะ คุณหนึ่งก็เคยเอาผู้หญิงโปรไฟล์แต่เจ้าตัวไม่รู้นะ เราก็แอบชอบไปอย่างเงี้ยแหละนะครับ แต่บางครั้งเนี่ย เราเห็นแล้วอ่ะ เราอาจจะ เราไม่รู้หรอกว่าเขามีแฟน เราก็ไม่กล้ามุ่งจีบมุ่งอะไรต่างๆ แต่ผมว่าอย่างเพลงเนี้ย มีหลายๆคนที่ผ่านมาเนาะ แต่ผู้หญิงไม่ชอบ เปิดท้ายผู้หญิงก็ผู้ชายก็เห็นละ เสียใจใช่ไหม เสียใจแล้วก็ไป เคยบอกว่า เอ้ย เขาไม่มีแฟน เขาไม่รองรับใคร ผู้ชายนี่ก็มุ่งไปเลย ตั้งใจจีบคนนี้เลย แฮปปี้มาก โอ้ น่ารัก แล้วก็มุมถ่ายสวยมากๆ นะ แล้วก็น้อง นางเอก MV อ่ะ โอ้โห ดู feeling ดูมุมกล้องดูน่ารักมากๆ แล้วผู้ชาย ไม่ใช่หล่ออย่างเดียวนะ เป็นความหล่อที่น่ารัก แอ๊บแบ๊วไปด้วยนะ ผู้ชายอ่ะ ไม่มีเสน่ห์มากนะ ผู้ชายนะ พระเอกคนเนี้ยนะครับ แล้วเพลงนี้สองกายหนึ่งใจนะ แต่งมาได้อย่าง สุดยอดมาก นะครับ คือเป็นผู้หญิงในฝันนั่นแหละนะครับ ผู้หญิงในฝัน เราอยากจะพร้อม อยากดูแลเธอ อยากใกล้ชิดเธอ อยากทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากให้เธอ มองฉันแล้วก็เป็นแฟนกัน นะพูดง่ายๆคือเป็นแฟนกันนั่นแหละนะครับ มันดู happy สุด แต่เพลงนี้ก็จบ happy ได้สวยมากเลยนะ ดีมากๆเลยนะครับ ข้ามเพลงไปได้ไงเนี่ย เพิ่งมา reaction เนี่ย <laughs> นะครับ ขอบคุณมากๆนะที่แนะนำเพลงเข้ามานะครับ เพลงเพื่อนบ้านเราเนี่ยมัน เขาเรียกว่าอะไรอะ เรื่องความรักมันมี มุมน่ารักน่ารัก มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเนี่ยเหรอเขาว่าเหรอ มันดูน่ารักแล้วก็ความหมายมันตรงกับความรู้สึกตัวเราด้วยนะครับ เรามองเรายังมองเคลิ้มเลย ขนาดคนหนึ่ง reaction ไปยังคิดเมื่อก่อนคนหนึ่งเคยจีบใครคนนั้นคนนี้ เฮ้ยเหมือนเราตอนนั้นเลยตอนนั้นเลยอย่างนี้เลยอย่างเงี้ย นะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับที่แนะนำเพลงเข้ามานะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในทุกเพจนะทุก IG ทุก TikTok แล้วก็ YouTube คุณหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย อย่าขอเพลงเดียวนะ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ทุกคลิปเลยนะครับผม สำหรับวันนี้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ